หนังสือวิวรณ์บทที่ 5 ฉบับ KJV ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์ หนังสือแห่งภัยพิบัติทั้งเจ็ดที่ได้ประทับตราไว้ และในพระหัตถ์เบื้องขวาของพระองค์ผู้ทรงประทับบนพระที่นั่งนั้น ข้าพเจ้าได้เห็นหนังสือม้วนหนึ่งเขียนไว้ทั้งข้างในและข้างนอก มีตราประทับอยู่7ดวง และข้าพเจ้าได้เห็นทูตสวรรค์ที่มีฤทธิ์องค์หนึ่งประกาศด้วยเสียงอันดังว่า ใครเป็นผู้ที่สมควรจะแกะตราและคลี่หนังสือม้วนนั้นออก และไม่มีผู้ใดในสวรรค์บนแผ่นดินโลกหรือใต้แผ่นดินที่สามารถคลี่หนังสือม้วนนั้นออกหรือดูหนังสือนั้นได้ และข้าพเจ้าก็ร่ำไห้มากมายเพราะไม่มีผู้ใดสมควรจะคลี่หนังสือม้วนนั้นออกและอ่านหนังสือนั้นหรือดูหนังสือนั้นได้ พระคริสต์ผู้ได้ทรงถูกตรึงเพื่อเป็นค่าไถ่ และมีผู้หนึ่งในพวกผู้อาวุโสนั้นบอกแก่ข้าพเจ้าว่า อย่าร้องไห้เลย ดูเถิด สิงโตแห่งตระกูลยูดาห์เป็นมูลรากของดาวิด พระองค์ทรงมีชัยแล้ว พระองค์จึงทรงสามารถแกะตราทั้ง7ดวงและคลี่หนังสือม้วนนั้นออกได้ พระเมสสโปดกของพระเจ้าคือลูกแกะของพระเจ้า และในท่ามกลางพระที่นั่งกับสัตว์ทั้งสี่นั้น และท่ามกลางพวกผู้อาวุโส ดูเถิด ข้าพเจ้าแลเห็นพระเมสสโปดกประทับยืนอยู่ประหนึ่งทรงถูกปลงพระชนม์ ทรงมีเขา7เขาและมีตา7ดวง ซึ่งเป็นพระวิญญาณทั้ง7ของพระเจ้าที่ทรงส่งออกไปทั่วแผ่นดินโลก และพระเมสสโปดกนั้นได้เข้ามารับม้วนหนังสือจากพระหัตถ์เบื้องขวาของพระองค์ ผู้ทรงประทับบนพระที่นั่งนั้น เมื่อพระองค์ทรงรับหนังสือม้วนนั้นแล้ว สัตว์ทั้งสี่กับผู้อาวุโส24คนนั้นก็ทรุดตัวลงจำเพาะพระพักตร์พระเมสสโปดก ทุกคนถือพิณเขาคู่ และถือขันทองคำบรรจุเครื่องหอม ซึ่งเป็นคำอธิษฐานของพวกวิสุทธิชนทั้งปวง และเขาทั้งหลายก็ร้องเพลงใหม่ว่าดังนี้ พระองค์ทรงเป็นผู้ที่สมควรจะทรงรับม้วนหนังสือ และแกะตราม้วนหนังสือนั้นออก เพราะว่าพระองค์ทรงถูกปลงพระชนม์แล้ว และด้วยพระโลหิตของพระองค์นั้น พระองค์ได้ทรงไถ่เราทั้งหลาย ซึ่งมาจากทุกตระกูล ทุกภาษา ทุกชาติ และทุกประเทศ ให้ไปถึงพระเจ้า พระองค์ได้ทรงโปรดให้เราทั้งหลายเป็นกษัตริย์ และเป็นปุโรหิตของพระเจ้าของเรา และเราทั้งหลายจะได้ครอบครองแผ่นดินโลก ชีวิตทั้งมวลร้องสรรเสริญพระเจ้า แล้วข้าพเจ้าก็มองดู และข้าพเจ้าได้ยินเสียงทูตสวรรค์เป็นอันมากนับเป็นโกดโกดเป็นแสนแสน ซึ่งอยู่ล้อมรอบพระที่นั่ง รอบสัตว์ และผู้อาวุโสทั้งหลายนั้น ร้องเสียงดังว่า พระเมสสโปดกผู้ทรงถูกปลงพระชนม์แล้วนั้น เป็นผู้ที่สมควรได้รับฤทธิเดช ทรัพย์สมบัติ ปัญญา อานุภาพ เกียรติ สง่าราศี และคำสดุดี และข้าพเจ้าได้ยินเสียงสิ่งมีชีวิตทั้งหมด ทั้งในสวรรค์ ในแผ่นดินโลก ใต้แผ่นดินโลก ในมหาสมุทร และบรรดาที่อยู่ในที่เหล่านั้นร้องว่า ขอให้คำสดุดีและเกียรติและสง่าราศีและฤทธิเดช จงมีแด่พระองค์ผู้ประทับบนพระที่นั่ง และแด่พระเมสสโปดกตลอดไปเป็นนิจ และสัตว์ทั้งสี่นั้นก็ร้องว่า เอเมน และผู้อาวุโสทั้ง24ก็ทรุดตัวลงนมัสการพระองค์ ผู้ทรงพระชนม์อยู่ตลอดไปเป็นนิจ ลูกอธิษฐานและกล่าวพระวจนะของพระเจ้า ในพระธรรมหนังสือวิวรณ์บทที่ 5 ฉบับ KJV ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์ เอเมน ฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้าในพระนามองค์พระเยซูคริสต์